สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเยี่ยมพ่อกับแม่เนาะค่ะ อยู่บ้านทุ่งใหญ่โพธิ์ไซ เดี๋ยวมื้อนี้จะพามาเบิ่งต้นบักไฟค่ะ มาเที่ยวก่อนนี่บักไฟยังเขียวเต็มต้นเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่างวดนี้มันสิสุกไปน้อ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ โอ้ มีสุกบ้างค่ะพี่น้อง เริ่มมีสุกแน่แล้ว งวดก่อนนี่เขียวอึมลืมเลยเนาะค่ะ กำลังสิสุกค่ะ พ่อบอกว่ายามสุกนี่ อุ้ย หวานคักค่ะ หวานนำเปรี้ยวตาม แซ่บคักบักไฟต้นนี้ หลายคักหลายแน่ สังเกตหน่วยมันสิเริ่มสุกเนาะค่ะ ก็จะเป็นจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่หน่วยสุกๆ ลองมึงดูสุกบ่ พุ้นน่ะ โอ้ย ย่อยซ้ำสะอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง เราสิกินให้เบิ่ง อื้อหือ สุกค่ะ ส่ำนี้พอดี คันผู้ใดมักเปรี้ยวนำก็สิ รสชาติพอดีเลยค่ะ ดกคักดกแน่บักไฟ สุกก็สิสุกพร้อมกันเด้ค่ะนี่ ให้กินทันบ่ คันสุกพร้อมกันนี่หลายคักปานนี้เนาะค่ะ ค่ะ ชมบักไฟแล้วดิ พาไปชมหมากลิ้นจี่ต่อค่ะพี่น้อง อันนี้บักพร้าวเนาะค่ะ บักพร้าวก็กำลังสิเป็นหมาก บักพร้าวน้ำหอม ก็บ่สูงปานใดค่ะ เราก็ใช้ไม้สาวสอยเอา รอบๆ บ้านนี่แม่ก็จะปลูกไผ่เนาะค่ะ ปลูกไผ่เป็นแถวเรียงรายไป แต่ก่อนแม่จะปลูกไผ่สลับกับต้นยูคาเนาะค่ะ ต้นยูคาแม่ก็ตัดขายแล้ว อันนี้ก็คือต้นไม้ผลจากพายุคราวก่อนค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ไม้ต้นนี้ล่ะ จักไม้อิหยังบุนี่เนาะ บ่รู้ว่าพ่อกับแม่จะเอาไปเฮ็ดอิหยัง แต่ว่าอันซุมน้อยๆ นี่ก็เอาไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังได้ค่ะ มาเบิ่งต้นบักนาวค่ะพี่น้อง ดกคักดกแน่ หน่วยน้อยๆ จักหน่อยก็แก่ ลูกก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ น้ำหลายๆ เลยค่ะพี่น้องนี่ เหมาะสำหรับเฮ็ดตำบักหุ่งนี่ อุ้ย แซ่บคัก อ้าว พี่ปาง สวัสดีค่ะพี่ปาง ทางนี้ก็ต้นบักนาว บักมี่ก็สิเหลือลูกเดียวค่ะ ต้นนี้ ไว้กินสุก นี่แหล้วบักม่วงแก้วเฮานี่ น่าจะยังทันได้แก่ปานใดค่ะ ย่าบอกว่าคันมันแก่น่ะมันสิเป็นลูกสีหมอกๆ ว่าซั่นน่ะ จักสิหมอกแบบใด ฉันก็เบิ่งบ่เป็นคือกัน แต่ว่าถ้าเป็นออกเหลืองๆ จักหน่อยก็น่าจะแก่แล้วค่ะ ลูกหมอกๆ นี่จักสิเป็นจั่งใดน้อ ถ้าลักษณะนี้แก่ไปเนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นลิ้นจี่ค่ะ บ่ค่อยดกปานใดดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งเริ่มเป็นปีแรก แต่ว่าความหวานความเปรี้ยวนี่พอดีเลย ต้นก็บ่ใหญ่ค่ะ บ่ต้องใส่ไม้สอยเลย ต้นนี้ที่มันลูกใหญ่ๆ น่าจะกินเบิดแล้ว ต้นนั้นมันลูกน้อยๆ ปีแรกอาจจะผลผลิตยังบ่ปานใดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปีที่สองที่สามนี่ล่ะค่ะ ก็จะเริ่มดก สุกไปเนาะนี่ นี่ค่ะพี่น้อง หมากลิ้นจี่ ต้นนี้หวานค่ะ หวานนำ แต่ว่าต้นนั่น ต้นน้อยๆ นี่ ต้นที่แรกน่ะมันสิส้มนำ ไปค่ะ ชมสวนกันต่อ นี่คือยอดสะเดาหวานเนี่ยค่ะพี่น้อง กำลังงามไหมค่ะ โอ้ย ดกคัก ยอดสะเดาหวานบ่สูงเลย เราสามารถเก็บได้เลย บ่ต้องใช้ไม้สอยยาก ต้นนี้ก็กินเบิดปีค่ะ ใกล้ๆ นี่ก็สิเป็นต้นผักหวาน โป่งอีกแล้ว เขาก็เก็บอาทิตย์ก่อน ถืกฝนแฮงซัดดงๆ เลยค่ะ โซนทางนั้นก็จะเป็นเล้าไก่ของน้องชายค่ะ มีเดิ่นมีหยังให้เพิ่นเล่นนำเด้อค่ะ เพิ่นจะได้อารมณ์ดีเนาะ มีหม่องอยู่หม่องเซาหลายๆ เป็นเดิ่นออกกำลังกาย ก็คือคนเฮานี่ล่ะเนาะค่ะ ถ้าได้อยู่หม่องโล่งๆ แจ้งๆ อารมณ์ก็สิดี สุขภาพกายใจก็สิดี ไก่ก็คือคนนี่ล่ะค่ะ คันมีหม่องอยู่หม่องเซาดีๆ มันก็เฮ็ดให้เจริญเติบโต ออกไข่ ขยายพันธุ์อิหยังได้ดี ย้านเฮาก็แล่นหนีเข้าป่ามันเลยละ อันไหนแม่ โอ้ หน่วยน้อยๆ หน่วยเดียวนี่แม่นหยังน้อ ชมพู่ตัวนี้ นี่ค่ะพี่น้อง ต้นชมพู่ อยู่โซนทางนั้นก็มีเด้อค่ะ อันนี้ก็เขาก็เป็นหมากไหมค่ะ โซนทางซุ้ม ป๊าดโธ่ ผักหวานป่า มายามใดก็บ่เคยผิดหวังจักเทื่อ ค่ำจักหน่อยก็สิเป็นแมงจีนูนใหญ่เด้บัดนี้ สะออนเนาะค่ะพี่น้อง นี่กำลังสิโป่งยอดนี่ ต้นน้อยๆ นี่แตกยอดเอาเปาะแอะแปะ กำลังงามค่ะ พี่น้องมาเบิ่งต้นนี้ อุ้ย สะออนเนาะค่ะ ขอเก็บไปใส่ เก็บไปผัดก่อนเด้อ ผัดใส่ไข่นี่แซ่บคักเด้อนี่ แม่บอกว่าเก็บเอาแน่นางว่าซั่น กินบ่ทันมันสิแก่ ฉันก็สิเก็บแล้วนี่ ผัดน้ำมันหอย ผัดใส่หมูก็แซ่บเด้ค่ะพี่น้อง รสชาติมันสิเป็นหวานนำเนาะ พอใส่เครื่องใส่หยังไปก็สิกลมกล่อมนัวพอดีเข้ากันเลย พู้นน่ะ ต้นเดียวได้บักหลายเนาะค่ะ โอ้โถโถย หันมาทางนี้ก็บ่ธรรมดา พู้นนะคะพี่น้อง สะออนคักแน่ เก็บผักบุ้ง เก็บก่อนแม่ อันใด โอ้ ยายเก็บมาให้แล้ว อันนี้ทันได้แก่ว่าซั่นยายว่า ครับแม่ แม่เพิ่นก็เก็บไว้ให้แล้วค่ะ
ปันหมู่กิน
ปันหมู่ปันพวกก่อน
นั่นแล้ว
งามคักงามแน่ เก็บผู้เดียว
<laughs>
อันนี้กำลังน้อยอยู่แม่ว่า ส่ำนี้พอกิน ชิบ บักแข้งกะดกเด้อค่ะ แฮ่งเด็ดกินดูเท่าใดแฮ่งดกคัก หน้าสดก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่งบ่ได้เลยนี่ เฟซบุ๊ก หน้าสดเลย โอ้โห พี่น้อง อีกต้นหนึ่ง งามคักค่ะ โธ่ หันมาตัวนี้ก็ดกบ่แพ้กัน แม่นเบิดค่ะพี่น้อง ป่าผักหวานแถวนี้ ยาวอาดลาดลงไปพุ้นล่ะ ต้นน้อยๆ ก็ดกเด้อค่ะ นี่น้อยๆ นิดๆ นี่ก็ฝนตกใส่นี่ อุ้ย ออกดอกออกผลคักขนาด งามคักบ่ค่ะพี่น้อง ได้ต้นพี่เลี้ยงเพิ่น ผักขี้เหล็ก กะโป่งยอดงามคือกัน ปลูกผักหวานได้กินผักขี้เหล็กนำ เพราะว่าเป็นพี่เลี้ยงกันเนาะค่ะ ใหญ่ทันกันได้กินพร้อมกันเลย โอ้ย พี่น้อง ดกกากสากอยู่ ดกคักดกแน่เนาะ พุ้นน่ะ งามคักงามแน่ค่ะพี่น้อง อู้ย สะออนคัก ซื้อบัตรเข้าเก็บเด้เนาะ ยายจะขายบัตรเท่าใดเนาะ มาเก็บผักหวานนี่เนาะ นี่ก็พี่เลี้ยงเพิ่นนี่ต้นอิหยังนี่ ต้นแดง พี่เลี้ยงต้นหนึ่งนี่ ปลูกผักหวานอ้อมนี่ประมาณสามสี่ต้นนี่นะคะ อ้อมต้นพี่เลี้ยง นี่ต้นผักหวานใหญ่ค่ะพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ต้นนี่พุ้นน่ะ ตอนหักแก่ หมากแดงๆ น้อยๆ นี่หมากหยังน้อ มันน่าจะเป็นหมากอันนั้นเด้นี่ ส้มคัก มะม่วงหาวมะนาวโห่บ่ เมื่อยๆ มานี่กินส้มมีแฮงคักค่ะ พุ้นน่ะหน่วยแม่ เปรี้ยว จิ้มกับเกลือพอดี ส่วนทางพู้นก็แม่นเบิดค่ะผักหวาน สุดทางเข้าบ้านกักพู้นล่ะ พี่น้องมาเบิ่งบักม่วง ย้อยซ้ำซะอยู่บักม่วงพันธุ์หยังน้อ มะม่วงพันธุ์อะไรเอ่ย ดกอยู่ตั่วนี่ แต่ว่าลูกก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นต้นมะขามหวาน มาช่วงนั้นยังบ่ออกลูกปานใดค่ะ แต่ว่ามามื้อนี้นี่ เริ่มเห็นเป็นหมากเป็นผลแล้ว มะขามหวาน บ้านเราก็ปลูกได้เด้อ เอาพอได้กินนี่เนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องกับปลูกขายดอก เอาไว้ถ้ากินแบ่งพี่แบ่งน้องนี่ก็สุดยอดแล้ว ปลูกได้ พู้นน่ะหน่วยบักขาม ดกอยู่ค่ะแต่ละต้นนี่ โอ้ย เรียงกันใส่ลายบักขามหวาน แถวนี้แม่นเบิดเลย ดกคือกัน หน่วยบ่ใหญ่ หน่วยพอดีกินนั่นล่ะค่ะ บักขามหวานก็สิได้กินแล้วจักหน่อยนี่ มันสิมีแมงจีนูนบ่น้อต้นบักขามหวานนี่ โอ้ย มองขึ้นไปก็ดกอยู่ค่ะพี่น้อง หน่วยพอดี แล้วก็ดกพร้อม ทางนี้ก็จะเป็นโซนต้นมะพร้าว ดอกอิหยังน้อนี่คืองามแท้นี่ ทางนี้ก็ปลูกผักสวนครัวค่ะ แม่บอกว่าบักเขือหลายหลาย มาเบิ่งดูล่ะมันหลายอีหลีบ่ แม่ว่าเก็บไปกินแหน่เด้อ มันสิแก่ กินบ่ทัน นี่ค่ะ โอ้ย บักเขือปลอดสารตัวนี้ หนึ่งลูก งามอีหลีตัวค่ะ หน่วยในก็มี อันนี้ก็แก่แล้วนี่ แต่ว่ากินเป็นผักได้ เอาไปซุปก็ได้คือกัน หน่วยที่แก่ๆ ชึบ ด้านนี้ก็จะเป็นบักถั่วค่ะ บักถั่วก็วายแล้วค่ะ สุขภาพแม่ก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดค่ะ ต้องพักผ่อนหลายๆ หมอแนะนำ นี่ค่ะพี่น้อง อุ้ย บักเขือ อึบ นี่หน่วยหนึ่ง เริ่มจะแก่แล้วเนาะค่ะ แก่เราก็ไปซุปก็ได้ค่ะ หรือว่าเฮ็ดเป็นผักก็แซ่บคือกัน ทางพี้จะยังหน่วยน้อยๆ อยู่นี่ อีกจักหน่อยจั่งสิเก็บได้ อุ้ย นี่หน่วยหนึ่ง ต้นบ่ค่อยงาม แต่ว่าลูกดกงามดีอยู่เด้ค่ะพี่น้อง ลูกอ่อนๆ นี่กินกับป่นกับแจ่ว โอ้ย แซ่บคักนะคะ หลายค่ะบักเขือ มายามใดแม่ก็บอกว่ามาเก็บบักเขือแหน่เด้อนาง มันสิแก่แล้ว กินบ่ทัน กินเนียนคือสิแซ่บ เบิ่งถุงใส่บักเขือฉันนะ <laughs> ตอนน้อยๆ เราก็ใส่แบบนี้แหละเนาะค่ะเนาะ ใส่พวกเสื้อนี่แหละ หาถุงบ่ทัน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมสวนบ้านตากับยายอีกค่ะ สวัสดีค่ะ